เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวปริดาจิตหมวด นักเรียนโรงเรียนพดุงอิสลาม จังหวัดนครนายก รู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มากล่าวสุนทรพจน์ณที่แห่งนี้ เพื่อร่วมแสดงถึงความจงรักภักดี และเทิดไท้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เฉลิมเกียรติ คุณค่า มหาราช ดั่งดวงแก้ว ผุดผาดกลางฟ้า ปกเกล้าปกกระหม่อมทั่วประชา ทรงเมตตาเปี่ยมสุขทุกผองชน พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรี ผู้ทรงปกครองแผ่นดินด้วยธรรมาธิปไตยและพระเมตตาธรรม ตั้งแต่ทรงเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์ได้ทรงพระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการ อันเป็นถ้อยคำที่แสดงถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการประโยคนี้ เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางราชกิจของพระองค์ เป็นธรรมนูญแห่งพระราชจริยวัตรที่ประชาชนไทยทุกหมู่เหล่าได้รับ ประจักษ์ในพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของพระบรมชนกนาถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งได้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความผาสุกของประชาชน ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ ในรัชกาลที่สิบนี้ พระองค์ทรงมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทรงพระราชทานแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ประชาชน โดยเฉพาะแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งไม่ใช่เพียงหลักการทางเศรษฐกิจเพียงเท่านั้น แต่เป็นแนวทางแห่งความพอดี มีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาผู้คน โดยเฉพาะในด้านการศึกษา ศาสนา และศิลปวัฒนธรรม พระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนกิจกรรมทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างเยาวชนไทยให้เติบโต เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรม พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ทรงรับฟังปัญหาของประชาชนอย่างใกล้ชิด และทรงพระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ในด้านศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนาทุกศาสนา ศาสนาอิสลาม ซึ่งข้าพเจ้าและที น้องมุสลิมนับถือ ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ทรงสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาอิสลาม ทรงพระราชทานน้ำพระราชหฤทัยในการจัดพิธีฮัจญ์สำหรับพี่น้องมุสลิมไทย และทรงส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนิกชนทั้งหลายในประเทศ โดยพระเมตตา พระปรีชาสามารถ และพระราชจริยวัตรอันงดงาม จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร สมดังพระราชดำรัสที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้ ข้าพเจ้า พร้อมด้วยพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า จึงขอน้อมเกล้าถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงครองธรรมนำไทยให้ไกลฟ้า ทรงเมตตาเปี่ยมใจไม่หวั่นไหว ขอพระพรรุ่งโรจน์ตลอดไป เป็นร่มไทรรวมใจไทยทั้งแดน พระเกษมเปรมปรีทุกวันวัน ทรงสถิตมั่นคู่ชาติมิแปรผัน ขอพระองค์ทรงสุขทุกคืนวัน เป็นดวงขวัญเหนือเกล้าชาวไทยเอ่ย ขอบคุณค่ะ